ทุกท่านอาจจะรู้จักครูเคทในนามครูสอนภาษาอังกฤษนะแต่จริงๆแล้วครูเคทมีงานหลายด้านมาก การสอนภาษาภาษาอังกฤษเป็นอีกหนึ่งงาน นะที่ครูเคทรักแล้วก็ทำได้ดีแต่มีอีกหลายงานนะที่บางทีพวกเราไม่รู้รวมถึง ครูเคทเป็น เป็นนักจิตวิทยาแล้วเป็น ที่ปรึกษาให้กับหลายองค์กรมากมายทีเดียว นะเพราะฉะนั้น มิติที่พวกเรารู้จักครูเคทเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการสอนภาษามันเป็นห้วงเวลาเล็กๆของผู้หญิงคนนี้นะเดี๋ยวเราลองฟังสิ่งดีๆที่ครูเคทจะได้แชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเรานั่งตรงนั้น ตรงตรงนั้นเลยเพื่อนๆจะได้เห็นหน้าเออไม่เป็นไร
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกๆคนนะคะ ก็จริงๆไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะวันนี้ก็กลับมาปฏิบัติธรรมเหมือนกับทุกๆท่านนะคะแต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าให้ลองมาแบ่งปันนะคะดิฉันก็เลยเตรียมตัวได้แค่เมื่อคืนนะคะก็เลยอยากจะ เอาสิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้นะคะมาพร้อมๆกันเนี่ยค่ะดิฉันก็เพิ่งเรียนพร้อมกับทุกๆท่านเนี่ยนะคะว่าที่เรียนไปแล้วเนี่ยเราจะนำมาปรับใช้นะคะกับชีวิตของตัวเองได้อย่างไรดิฉันเข้าใจว่าหลายๆท่านเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่าธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวนะคะเป็นสิ่งที่เข้าใจยากนะคะหลายท่านเนี่ยดิฉันเข้าใจความรู้สึกเลยค่ะเพราะว่าแรกๆที่ดิฉันเริ่มนั่งสมาธิดิฉันก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะคะรู้สึกว่ามันเมื่อยมากแล้วก็ไม่รู้ฉันจะนั่งนิ่งๆไปทำไมนะคะแต่ว่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากพระอาจารย์มากมายนะคะแล้วก็รวมทั้งเมื่อวานเราก็ได้ดูเทปของคุณอ้อยนะคะดิฉันก็เลยคิดว่าเอาที่เรียนมาล่าสุดเนี่ยนะคะแล้วก็เอาประสบการณ์ของดิฉันเนี่ยมามาแบ่งปันกันนะคะในระหว่างที่ดิฉันถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดิฉันได้เรียนรู้ภายในสามวันนี้ก็อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยลองกลับไปถามตัวเองด้วยนะคะว่าตัวท่านเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ จริงๆวันแรกเลยค่ะพวกเราได้เรียนรู้ในเรื่องของ ปัญญานะคะซึ่งพระอาจารย์ก็บอกว่าปัญญาเนี่ยมีอยู่สามอันนะคะอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าสุตตมยปัญญานะคะนั่นคืออะไรเอ่ยปัญญาซึ่งเกิดจากอะไรคะ เกิดจาก เกิดจากการฟังการอ่านการศึกษานะคะนั่นคือปัญญาซึ่งเกิดจากการที่เรามี input นะคะใช้คำว่า input ไม่ว่ามันจะเข้ามาทางไหนก็ตามนะคะอาจจะเรียนหนังสือบางคนขี้เกียจเรียนโดดเรียนไม่เป็นไรแต่ว่าชอบอ่านเองบางคนชอบครูพักลักจำนะคะนั่นคือปัญญาซึ่งเกิดจากการที่เราเอาความรู้นั้นใส่เข้าไปในหัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์หลายคนก็ชอบยัดเยียดความรู้ใส่เข้าไปในหัวของลูกๆเหมือนกันนะคะเพราะนั้นนั่นก็เรียกว่าสุตตมยปัญญาแต่ว่าทุกๆท่านลองถามตัวเองสิคะว่าไอ้ปัญญาอันเนี้ยมันมันมักจะอยู่ในหัวเราแป๊บเดียวไหมคะ มีท่านใดอ่านหนังสือ เตรียมตัวสอบเนี่ยแล้วจำมันได้ทั้งเทอมเลยจำเป็นปีเป็นชาติเลยมีไหมคะ ส่วนใหญ่จำได้แค่ไหนคะ จำได้แค่สอบนะ บางคนมันมันลืมกลางอากาศเลยนะมันสอบไม่เสร็จก็ลืมกลางอากาศนะคะเพราะฉะนั้นสุตตมยปัญญาเนี่ยถ้าดิฉันอยากจะเทียบในในสายที่เรียนมาในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยนั่นก็คือการเอาองค์ความรู้นะคะใส่เข้าไปในสมองส่วนที่เรียกว่าความทรงจำระยะสั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครมีวิธีการเรียนรู้อย่างนี้นะคะก็มีทางเดียวทำยังไงที่จะให้มันรู้ต่อไปเรื่อยๆนั่นก็คือต้องจับใส่เข้าไปเรื่อยๆนะคะการศึกษาในบ้านเรารู้สึกจะเน้นอย่างนี้มากเกินไปนั่นก็คือว่าเวลาให้เด็กๆเรียนอะไรก็กลัวเด็กลืมไงคะก็ให้จับใส่จับใส่ก็จับใส่เข้าไปในหัวสมองทุกวันแต่จริงๆแล้วการที่มีการเอาข้อมูลใส่ในสมองส่วนความทรงจำระยะสั้นนั้นนะคะตามหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วเนี่ยข้อมูลนี้จะอยู่ในสมองของเราได้ไม่เกินสามวันค่ะ นะคะไม่เกินสามวันพวกเรามองตัวเราเองง่ายๆก็ได้นะคะ เ, เวลาที่เรา อะไรดีอะสมมติไปซื้อกับข้าวนะคะคุณผู้หญิงซื้อกับข้าวโอ้อีตอนซื้อนี่กิเลสเยอะนะคะยิ่งไปจ่ายกับข้าวตอนหิวนะคะซื้อมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่าแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะปรากฏกินทั้งอาทิตย์ยังไม่หมดเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วลืมไหมคะ บางวันเปิดตู้เย็นมาเอ๊ะถุงนี้อะไรทำไมมันกลายเป็นสีเขียวๆดำๆนะคะขึ้นลาไปแล้วเรียบร้อยนะคะทั้งนี้เป็นเพราะว่าเราเอาข้อมูลนั้นใส่ไปในสมองส่วนความทรงจำระยะสั้นมันจะอยู่ในนั้นได้แค่สามวันค่ะแต่มันก็มีวิธีการนะคะวิธีการที่จะทำให้ข้อมูลนั้นอยู่ในสมองของเรายาวขึ้นนั่นคือการชิฟนะคะการเลื่อนการย้ายข้อมูลจากความทรงจำระยะสั้นไปสู่เซลล์สมองที่เป็นหน่วยเก็บความทรงจำระยะยาวนะคะทีนี้การที่จะเอาข้อมูลไปเก็บในความทรงจำระยะยาวเนี่ยเมื่อวานเราเออวันแรกเลยเราก็ได้เรียนต่อซึ่งดิฉันก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกระบวนการเดียวกันนะคะนั่นก็คือการเรียนใน step ที่สองนะคะซึ่งทำให้เกิดจินตมยปัญญานะคะจินตมยปัญญานั่นคือปัญญาซึ่งเกิดจากอะไรคะวันแรกเรียนลืมไหมยัง โอ้เงียบกริบเลยพระอาจารย์นะจำไม่ได้เลย การจินตะจินตะแปลว่าความคิดนะคะเพราะฉะนั้น step ที่สองที่จะย้ายข้อมูลที่อยู่ในหัวสมองของเราเนี่ยความทรงจำระยะสั้นเนี่ยเข้าไปอยู่ในความทรงจำระยะระยะยาวเนี่ยก็คือจะต้องก่อให้เกิดความคิดนะคะทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราเรียนอะไรมาแล้วแล้วนำไปคิดต่อค่ะนำไปคิดต่อเอ่อข้อมูลเหล่านี้จะถูกย้ายจากความทรงจำระยะสั้นไปสู่ความทรงจำระยะยาวทันทีค่ะ นะคะ ถ้าเทียบกับการทำงานเหมือนกันนะคะสมมุติว่า ท่านเจ้านายจะสั่งอะไรลูกน้องสักอย่างหนึ่งนะคะสมมุติหลายท่านเป็นไหมคะพอรับคำสั่งครับเสร็จแล้วเดินไปอีกสามก้าวเฮ้ยเมื่อกี้นายสั่งอะไรวะลืมเป็นไหมคะ นั่นเป็นเพราะว่ามันยังไม่เกิดการเรียนรู้ใน step ที่สองนะคะนั่นก็คือการไม่ได้คิดต่อนะคะทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราได้เอาความรู้นั้นมาคิดต่อความรู้จะถูกย้ายไปอยู่ในหน่วยความทรงจำระยะยาว แต่ความรู้ที่อยู่ในหน่วยความทรงจำระยะยาวก็ไม่มีอะไรการันตีนะคะว่าจะอยู่ถาวรค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้ความรู้ทุกอย่างที่เข้าไปในสมองเราอยู่ในหัวของเราอย่างถาวรนั่นก็คือการเรียนรู้ใน step ที่สามนะคะซึ่งเรียกว่าภาวนามยปัญญานั่นคืออะไรคะ ไม่มีใครตอบเลย <laughs> นั่นคือการเรียนรู้โดยการผ่านประสบการณ์จริงค่ะ นะคะการผ่านประสบการณ์จริงออพอพระอาจารย์บรรยายเรื่องพวกนี้เนี่ยดิฉันก็เพิ่งปิ๊งเมื่อเมื่อวันที่วันแรกนี่เองนะคะทั้งๆที่ดิฉันสอนภาษาอังกฤษให้กับคนไทยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะดิฉันก็เพิ่งรู้สึกตัวว่าตายละเทคนิคต่างๆที่ดิฉันสอนให้คนไทยมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยจริงๆแล้วก็คือการเรียนรู้เพื่อให้เกิดปัญญาสามระดับนี้เองนะคะ คนไทยเนี่ยที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นเพราะว่าการเรียนรู้ส่วนใหญ่เป็นไปได้แค่ขั้นแรกขั้นเดียวนะคะก็ตะพื้ตะพือท่องคำศัพท์กันถูกไหมคะหลายท่านท่องคำศัพท์เวลาสอบก็สอบผ่านแต่ว่าหลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็เริ่มลืมนะคะแล้วพอมาเจอ step สามพอเจอฝรั่งตัวจริงเป็นไงคะท่านตำรวจท่องเที่ยวคะเจอฝรั่งตัวจริงเป็นยังไงคะ ยิ้ม <laughs> ยิ้มอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้น จริงๆถ้าพวกเราตีโจทย์ให้แตกนะคะสิ่งที่ พระอาจารย์สอนนะคะซึ่งจริงก็อยู่ในในหลักธรรมะอยู่แล้วเนี่ยนี่คือธรรมชาติของมนุษย์นะคะดิฉันเองไม่เคยศึกษาธรรมะเลยแต่ว่ากระบวนการเรียนเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับดิฉันเองเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะจนดิฉันได้สร้างขึ้นมาเป็นทฤษฎีการสอนภาษาอังกฤษให้กับคนไทยนะคะลูกศิษย์ดิฉันเนี่ยเรียนสามเดือนก็จะพูดภาษาอังกฤษได้และได้ตลอดชีวิตนะคะก็ตอนแรกดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรก็สารภาพว่าเพิ่งมานึกออกเนี่ยเมื่อวันพฤหัสคือวันแรกที่เราได้ฟังจากพระอาจารย์นั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเผื่อว่าท่านใดอยากจะเก่งภาษาอังกฤษก็ลองเอาสิ่งที่พระอาจารย์สอนเนี่ยลองกลับไปถามตัวเองนะคะจริงๆไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษเป็นทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าท่านจะเรียนอะไรก็ตามนะคะถ้าเผื่อว่าเรามีกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นสาม step ในสมองแล้วนะคะองค์ความรู้นั้นจะอยู่ในสมองของพวกเราตลอดไปค่ะ ดิฉันยกตัวอย่างตัวเองก็ได้นะคะดิฉันกลับจากอเมริกาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะแล้วก็รับราชการนะคะเหมือนกับทุกๆท่านเนี่ยค่ะ ก็วันๆก็พูดแต่ภาษาไทยนะคะกับลูกกับเต้านี่ก็พูดภาษาไทยนะคะที่บ้านพูดภาษาไทยกันแต่ว่าถ้าเผื่อว่ามีคนใช้ดิฉันพูดภาษาอังกฤษเนี่ยดิฉันก็สามารถกดสวิตช์แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษล้วนได้เลยโดยไม่ต้องคิดผ่านภาษาไทยนะคะทั้งๆที่มันผ่านมาแล้วยี่สิบกว่าปีทำไมมันถึงไม่ลืมไม่ได้ใช้เลยก็ไม่ลืม นอกจากภาษาอังกฤษแล้วจริงๆจะว่าไปมันก็ยังพอใช้บ้างนะเพราะมันต้องสอนหนังสือบ้างเป็นพิธีกรบ้างนะคะก็ใช้ภาษาอังกฤษแต่ดิฉันพูดได้อีกภาษาหนึ่งนะคะนั่นคือภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยดิฉันเคยไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นตอนอายุสิบเก้านะคะก็นานแล้วค่ะยี่สิบห้าปีแล้วมั้งคะ อยู่แค่สองเดือนนะคะโอกาสใช้ภาษาญี่ปุ่นไม่มีเลยนะคะภาษาอังกฤษยังใช้บ้างภาษาญี่ปุ่นไม่มีโอกาสใช้นะคะแต่ว่าเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ดิฉันก็ ไปกับลูกสาวไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นไปแบบแบ็คแพ็คนะคะก็ซื้อหนังสือท่องเที่ยวไปเล่มนึงไปกันสองคนแม่ลูก ปรากฏว่าลูกสาวยังตกใจเลยค่ะบอกแม่โหแม่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ขนาดนี้เชียวเหรอนะคะคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ก็ตกใจค่ะลูกเพราะแม่ก็ไม่ได้พูดมาแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีนะคะทำไมมันยังพูดได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือขบวนการทำงานในสมองของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าทุกๆคนอยากจะเก่ง อยากจะฉลาดอยากจะให้ลูกหลานฉลาดนะคะ คุณครูทั้งหลายอยากจะให้ลูกศิษย์ของเราฉลาดเวลาสอนใครก็สอนให้เขาเกิดปัญญาทั้งสามระดับนั่นเองนะคะ อ่าคราวนี้นอกจากสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปัญญาแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งซึ่งดิฉันประทับใจมากนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สตินะคะสัมปชัญญะแล้วก็เบิกบาน จริงๆพวกเราได้ยินคำว่าสติสัมปชัญญะมาตั้งแต่แรกเกิดนะคะนะคะตั้งแต่ดิฉันพูดภาษาไทยได้เป็นคนไทยก็ได้ยินคำนี้อยู่แล้วแล้วตัวเองก็เข้าใจว่าตัวเองเข้าใจอยู่แล้วว่าสติสัมปชัญญะคืออะไร ก็เพิ่งมารู้ว่าตัวเองนี่โง่ดักดานจริงๆนะโง่มาสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะวันนี้เพิ่งเข้าใจจริงๆว่าสตินั้น แปลว่าการจดจ่อนะคะอยู่กับอะไรที่เราทำค่ะ นะคะ แล้วทุกท่านลองถามว่าขณะนี้สติท่านอยู่ที่ไหน นะหลายท่านบอกอ่ะจดจ่อนั่งฟังครูเคสอยู่นะคะหลายคนรู้ตัวเลยกำลังจดจ่อนะนึกถึงใครก็ไม่รู้นะคะแต่ก็อย่างน้อยก็ดีนะยังรู้ตัวนะว่าไม่ได้จดจ่ออยู่กับครูเคสนะคะแต่จดจ่ออยู่กับใครบางคนนะคะก็ให้รู้ว่าตัวเองมีสติกำลังทำอะไรอยู่นะคะแต่อีกคำหนึ่งซึ่งดิฉันก็เพิ่งมาเข้าใจซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเข้าใจถูกแล้วเคลียร์หรือเปล่าเนี่ยนะคะนั่นก็คือคำว่าสัมปชัญญะ เพิ่งเข้าใจจริงๆค่ะว่าจริงๆมันแปลว่า awareness นะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า awareness สติเนี่ยดิฉันก็ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปค้นนะคะว่าภาษาอังกฤษที่เขาแปลอย่างถูกต้องคืออะไรแต่ว่าในความรู้สึกของดิฉันเนี่ยคำว่าสติคือคำว่า concentration หรือคำว่า focus นะคะทำอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้นนะคะทีนี้สัมปชัญญะคือ awareness awareness คือการรู้ตัวนะคะสิ่งนี้นี่เองดิฉันไม่เคยรู้สึกตัวจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะเร็วๆนี้แล้วก็ดิฉันได้เอาสติสัมปชัญญะเนี่ยมาแก้ไขปัญหาชีวิตนะคะแล้วก็จนกระทั่งเกิดสภาวะที่เรียกว่าจิตเบิกบานค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคะทีนี้ก่อนจะเล่าเนี่ยดิฉันมีตัวอย่างนะคะ ดิฉันจะเรียกว่าอะไรดีคือคือในในในศัพท์ของนักจิตวิทยาเนี่ยเขาให้เรียกผู้ที่มารับคำปรึกษาเนี่ยว่าลูกค้านะคะแต่ว่าดิฉันเองเนี่ย ช่วยเหลือนะคะให้บริการผู้คนไปมากกว่าสามร้อยคนนะคะแล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะก็ถ้าเผื่อท่านใดสนใจไม่เสียดายนะคะหลายท่านก็อยู่กันไกลกันไปหน่อยนะคะใครที่อยู่กรุงเทพก็ แวะเวียนมาได้ดิฉันไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะทีนี้เมื่อวานเนี่ย ดิฉันนั่งฟังคุณอ้อยนะคะแล้วก็ประทับใจมากนะคะที่คุณอ้อยบอกว่าปัญหาของพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากพวกเราเนี่ยไปผูกปมเอาไว้เองใช่หรือไม่นะคะจำภาพตอนที่คุณอ้อยให้น้องๆตัวน้อยๆน่ารักใช่ไหมคะมาผูกปมผ้าเช็ดหน้าเนี่ยนะคะท่านช่วยถามตัวท่านเองณขณะนี้ว่าท่านผูกปมอะไรไว้ในใจท่านหรือเปล่านะคะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองมีปมอะไรค่ะ และปัญหาก็คือว่าหลายคนเมื่อมีปมแต่ไม่รู้สึกตัวว่าฉันมีปมแต่รู้เหมือนกันว่ามันทุกข์ยังไงไม่รู้มันรู้สึกชีวิตมันมันหม่นหมองเล็กๆนะคะหลายคนก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ถ้าท่านถามจิตของท่านเองท่านถามว่าท่านเคยเบิกบานอย่างแท้จริงไหมดิฉันอยากจะบอกว่าคนไทยที่ดิฉันได้พบปะนั้นน้อยคนมากนะคะที่จะมีจิตเบิกบานอย่างแท้จริงค่ะเป็นเพราะว่าท่านไม่รู้ว่าท่านได้ผูกปมอะไรเอาไว้นะคะทีนี้ เพื่อนฝูงที่ฉันก็มีหลายคนนะคะผูกปมเอาไว้ในชีวิตเต็มไปหมดเลยมากมายนะคะพอเครียดได้ที่นะคะเป็นไงคะก็เริ่มกินเหล้าถูกไหมคะเอากินเหล้าเสร็จแล้วมันก็คลายเครียดพอรุ่งขึ้นเช้ามันฟื้นมามันก็เครียดเหมือนเดิมเพราะว่าอีปมนั้นยังอยู่ที่เดิมค่ะนะคะแล้วเพื่อนของดิฉันหลายคนที่เป็นสุภาพสตรีนะคะอย่าว่าสุภาพสตรีไม่ดื่มนะคะก็อันนี้ก็พอเครียดหนักนะคะมันก็ดื่มค่ะแล้วเวลาเพื่อนๆเขาแบบต้องไปเที่ยวกันนะคะดิฉันก็ต้องไปกับเขาค่ะถามว่าไปทำไมคะไปช่วยกินกับนะคะเพราะว่าเพื่อนๆอีจะกินแต่เหล้าค่ะดิฉันก็ถนัดกินกับนะคะทีนี้ดิฉันก็สังเกตพฤติกรรมของเพื่อนๆก็คือว่าพอเขาเครียดได้ที่เอาสักสามเดือนเขาก็จะหายไปนั่งวิปัสสนาสิบวัน นะคะกลับมาพับเขาก็จะมาคุยให้ทุกคนฟังบทนี่แกแกต้องไปนะโอ้โหกลับมาแล้วฉันนั้นรู้สึกสบายสบายนะสิบวันนะฉันโล่งเลยนะคะ พออีกไม่เกินสามวันค่ะมันโทรศัพท์ตามแก๊งเฮ้ยกินเหล้ากันไว้เหมือนเดิมค่ะ นะคะแล้วชีวิตเขาเป็นอย่างนี้ค่ะทุกๆสามเดือนเขาจะกลับไปอัดฉีดคือกลับไปวิปัสสนาสิบวันนะคะแล้วไม่กี่วันกีก็กินเหล้าเหมือนเดิมนะคะแล้วแกก็เครียดเหมือนเดิมทะเลาะกับสามีเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะว่าหลายๆท่านนะคะโดยเฉพาะยิ่งท่านตำรวจที่ถูกพระอาจารย์ว่านะคะว่าท่านทานเหล้าเนี่ยนะคะ ดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันเข้าใจท่านค่ะว่าทำไมท่านถึงต้องทานเหล้าถึงแม้ท่านอาจจะให้เหตุผลนะคะว่าอธิษฐานเนี่ยมันทานเพราะสังคมนะคะก็เขากินกันหมดเราก็ต้องกินแต่ดิฉันอยากจะบอกว่าเพราะว่าท่านผูกปมเอาไว้ในใจท่านไงคะ ท่านผูกปมเอาไว้ท่านถึงต้องกินเหล้าค่ะ ดิฉันเองเนี่ยไม่ได้ผูกปมเอาไว้ไอ้เพื่อนๆมันผูกปมกันทั้งฝูงแต่ดิฉันก็ไม่ได้รังเกียจเขานี่คะเขาเป็นเพื่อนดิฉันเพราะฉะนั้นเพื่อนจะไปกินเหล้าเอาเราก็ไปนะมันก็ไปคอยดูเผื่อเพื่อนมันทำอะไรที่มันอันตรายใครขับรถไม่ไหวเราขับให้นะคะแต่ดิฉันไม่เห็นต้องทานด้วยนี่คะแล้วดิฉันก็สามารถเมาน้ำได้เหมือนชาวบ้านเขานะคะก็คือหัวเราะสนุกสนานไปกับเพื่อนๆได้เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของติดเหล้านะคะแม้ถ้าได้มาเจอกันอีกดิฉันยินดีช่วยนะคะ อันนี้มีตัวอย่างนะคะที่จะเล่าให้ฟังสัก สามสี่ เคสแล้วท่านลองถามตัวท่านเองว่าท่านผูกปมไว้หรือเปล่านะคะกิจกรรมเมื่อคืนนี้นะคะพวกเราร้องไห้กันซาบซึ้งดิฉันก็ร้องไม่หยุดเลยค่ะลูกสาวก็ร้องกัน น้ำท่วมจอน้ำตาท่วมจอนะคะ พวกเราเนี่ยรู้บุญคุณของพ่อแม่นะคะแต่ว่าดิฉันมีตัวอย่างที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นี่คือตัวอย่างที่พ่อแม่ผูกปมให้ลูกค่ะ นะคะและหลายๆท่านที่เป็นพ่อเป็นแม่นะวันนี้ช่วยถามตัวเองเลยว่าท่านผูกปมให้ลูกท่านหรือเปล่านะคะ ตัวอย่างแรกนะคะเป็นน้องผู้ชายอายุยี่สิบสามนะคะดิฉันเรียกเขาว่าน้องเอสก็แล้วกันนะคะเป็นชื่อย่อนะคะเพราะด้วยจรรยาบรรณแล้วเราจะไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของลูกค้าใดๆให้ให้คนอื่นได้เลยนะคะน้องเอสเนี่ย ตอนเด็กๆเป็นเด็กน่ารักมากนะคะเป็นเด็กเรียนดีนะคะเป็นเด็กต่างจังหวัดแต่เรียนดีแล้วก็มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะว่าน้องเอสอยากจะเป็นหมอค่ะ นะคะแล้วก็น้องเอสก็ก็เรียนเก่งนะคะจนกระทั่งพอเริ่มประมาณประถมปลายนะคะหลังจากนั้นการเรียนของน้องเอสเนี่ยซึ่งเดิมสี่รวดนะคะมันเริ่มลงไปสามมันเริ่มลงไปสองแล้วในที่สุดเนี่ยมันผ่านมั่งไม่ผ่านมั่ง นะคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ประคับประคองนะคะจนน้องเอสเนี่ยจบชั้นมัธยมนะคะแล้วก็น้องเอสก็เข้ามหาวิทยาลัย ขณะนี้น้องเอสอายุยี่สิบสามแต่น้องเอสเรียนมหาวิทยาลัยมาสามมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ และมันยังไม่จบเลยนะคะ นะคะมหาวิทยาลัยแรก เขาก็เรียนไปได้เทอมเดียวนะคะแล้วก็ลาออกเนี่ยแต่ถามว่าแล้วทำไมถึงลาออกแล้วลูกเออก็แบบว่าจริงๆแบบผมก็ชอบสังคมที่นี่นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าวิชาที่เรียนอะไรมันยังไม่ใช่อ่าแสดงว่ายังหาตัวตนไม่เจอนะคะน้องเอสก็คุณพ่อแม่ใจดีนะคะคุณพ่อแม่ก็เอาไปเรียนมหาวิทยาลัยที่สองก็ได้มหาวิทยาลัยที่สองเรียนไปหนึ่งปีหนึ่งปีเสร็จลาออกอีกนะคะครูแค่ก็ถามว่าเออแล้วมหาลัยที่สองทำไมลูกถึงลาออกนะคะน้องเอสก็บอกว่ามหาลัยที่สองเนี่ยผมผมทนสังคมไม่ได้ ผมผมรู้สึกว่าสังคมมันแย่ นะแต่จริงๆเนื้อหาวิชาที่สอนเนี่ยผมว่าผมสนใจนะแต่สังคมมันแย่ผมรับไม่ได้ นะคะอ่ะพ่อแม่ก็ให้เปลี่ยนอีกก็เปลี่ยนมามหาวิทยาลัยที่สาม นะคะปัจจุบันมหาลัยที่สามพอมีความหวังบ้างนะคะแต่ดูน้องเอสก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนมหาลัยที่สี่หรือเปล่าขณะนี้น้องเอสเรียนมหาลัยที่สามไปได้สามปีแล้วนะคะครูเคก็ถามว่ามหาลัยนี้เป็นอย่างไร น้องเอสก็บอกว่าแหมผมก็ผมชอบสังคมนะสังคมที่มหาลัยเนี่ยดีมากเลยนะ เออไอสิ่งที่เรียนก็ผมว่ามันก็โอเคนะ นะคะครูเคก็เลยถามว่าถ้างั้นน้องเอสคิดว่าหนูจะจบไหมคะมหาลัยที่ที่สามอันเนี้ย น้องเอสก็บอกว่าถ้ามันไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงก็ก็คงจบมั้งคะนะคะก็ฟังดูเหมือนจะดีนะคะแต่ว่าพอเรานั่งคุยกันอย่างลงลึกแล้วเนี่ยนะคะดิฉันพบว่าปัญหาซึ่งเด็กซึ่งฉลาดนะคะอย่าลืมว่า ไอ คิว เนี่ยเกิดมาเท่าไหร่แก่ยังไงก็ ไอ คิว เท่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกคุณเกิดมาฉลาดเรียนไปแล้วมันโง่ในภายหลังเนี่ยอย่าโทษโรงเรียนค่ะกรุณาชี้นิ้วมาที่ตัวเองเลยโทษอีพ่ออีแม่ก่อนเลยนะคะเพราะว่า ไอ คิว ของคนเราฉลาดอย่างไรฉลาดอย่างนั้นค่ะไม่มีแบบฉลาดแล้วเดี๋ยวโง่เดี๋ยวกลับไปฉลาดใหม่เดี๋ยวกลับมาโง่ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นน้องเอสเนี่ยเป็นเด็กที่ ไอ คิว สูงเป็นเด็กที่ฉลาด มันเกิดอะไรขึ้นนะคะทีนี้ถามว่าปัจจุบันน้องเอสมาหาดิฉันด้วยสาเหตุอะไรนะคะคนธรรมดาไม่มีความทุกข์ก็ไม่มาพอมีความทุกข์เขาก็มา น้องเอสมานั่งอยู่ตรงหน้าดิฉันแล้วก็บอกว่าครูเคสครับ ผมอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรครับแต่ว่าในสมองผมนะครับมันคิดอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงให้เอาความคิดไอ้พวกนี้มันออกไปจากสมองผม ครูเคสก็อืมแต่อย่างน้อยนะเขายังรู้ตัวว่าเขาคิดนะแสดงว่ามีสติรู้ตัวนะคะว่าตัวเองคิดครูก็เลยถามบอกว่าแล้วลูกคิดเรื่องอะไร น้องเอสกลับบอกว่า ผมไม่รู้ครับครูเคสครูเคสเชื่อไหมครับว่ามันคิดตลอดเวลาครับแต่ผมไม่รู้เลยครับว่าผมคิดเรื่องอะไร นั่นแสดงว่าอาการเริ่มหนักแล้วนะคะน้องเอสเนี่ยจะมีอาการเหม่อลอยแล้วก็ไม่มีไม่มีความกระตือรือร้นนะคะในการดำเนินชีวิตและที่สำคัญค่ะบุคลิกนะคะเริ่มเปลี่ยนแปลงดิฉันเชื่อว่าถ้าเขาพบดิฉันช้ากว่านี้อีกนิดเดียวนะคะน่าจะมีสิทธิ์เป็นเกย์นะคะเป็นเกย์หมายถึงชายรักชายไม่ใช่สาวตุ้งติ้งไม่ใช่สาวประเภทที่สาม